สติกเกอร์พัฒนา EQ ของหนูค่ะ เล่มนี้ท่องดินแดนจินตนาการ ฟรีสติกเกอร์กว่า 100 ชิ้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในสวยไหม ว้าว สวยจังเลยค่ะ ภาพสีสีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทพนิยายในฝัน เอ๊ะแล้วเราจะนำสติกเกอร์แบบไหนมาติดกันดีล่ะ เดี๋ยวไปดูนะ นี่ค่ะ สติกเกอร์ด้านในก็สวยมากๆเหมือนกัน ภาพใหญ่สีสีสวยมาก เดี๋ยวเราจะติดอะไรดีนะ โจรสลัดอารวาส เดี๋ยวดูนี่นะคะ ภาพโจรสลัดในเรื่องโจรสลัดอารวาสนะคะ เราก็นำสติกเกอร์ตรงนี้ไปแปะกันได้เลย นี่ค่ะ เป็นภาพสีสีด้านหลังนะคะ เราก็มีคำศัพท์น่ารู้ให้ด้วยค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองสนใจก็สามารถซื้อได้เลยนะคะ หรือจะซื้อเป็นเซตยกชุดทั้ง 10 เล่มก็ได้นะคะ สามารถเลือกซื้อได้เลย